เราได้ชุดใหม่ดูดิดูดิโอ้ยตุ้งแช่ ตุ้งแช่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 โอ้ยน้องข้าวหอมน้องข้าวหอมบอก รายงานตัวตุ้งแช่อันนี้ ปังปัง และอังเปาแล้ว โอ้ยเชื่อถวยอะตุ้งแช่เชื่อถวย สวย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  น้องข้าวหอม น้องข้าวหอมกับน้องข้าวแช่ ตุ้งแช่ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ ไหม เฮ้ยเป็นไง เหมียงเหมียงกับเหมยซาน สิ้นเจียอยู่อี เป็นหัวใช้ โอ้เปรี้ยวจริงเลยมะนาว โอ้โหเสื้อสวยแล้วเนี่ย เสื้อสวยจังเลย อืมปังปัง โอ้โห ทำไมน้ำหนักข้าวหอมเนี่ยน้ำหนักล่อเข้าไปแปดโลแล้วมั้งเนี่ย นี่เนี่ยห้าโลได้ไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ยหืม ทำไมมันหนักแตกต่างกันจังเลยเนี่ย
ใครหนักกว่ากัน
ข้าวหอมมันหนักอ่ะ
ข้าวหอมมันหนักเดี๋ยวข้าวหอมตัวใหญ่กว่า
หืม หนักจังเลยเนี่ย